I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of
สวัสดีข่อยพี่น้องตังไลน์นะคะ ก็จะมาบอกพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ พรุ่งนี้จะเป็นวันเดินทาง ไปสู่เมืองยองของน้องเหมยแล้วนะคะ ก็ขอให้มี Wi-Fi ใช้นะคะ ก็จะได้อัปโหลดคลิปนะคะ ก็เอ่อมี Wi-Fi เอ่อเน็ตนี่ก็คือน่าจะเปิดได้ แต่ว่าใช้ Facebook ไม่ได้ ต้องโหลดตัวที่มันเปิดใช้งาน Facebook อะค่ะ แล้วก็อีกอย่างถ้าไม่มี Wi-Fi น้องเหมยก็อัปโหลดคลิปมันจะเปลืองเงินเยอะมากนะคะเอ่อเมกมันมันสัญญาณมือถือมันอะมันไม่มีให้ซื้อแบบแพ็กเกจเป็นรายวันหรือรายเดือนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วแต่เราใช้เลยนะคะ แล้วแต่เราใช้ว่าเราใช้กี่เมกกี่เมกนะคะ มันไม่มีโปรโมชั่นว่าเอ่อใช้ซื้อแล้วใช้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ มันไม่มีนะคะ ของพม่ามันไม่มีเหมือนของไทยนะคะ ก็เลยแบบจะเอ่อใช้เป็นเมก ถ้าเราอัปโหลดคลิปบน YouTube จะเสียเยอะมาก คลิปหนึ่งนี่ก็คือแบบโหแบบจะหมดเยอะมากนะคะ ก็เลยแบบ <laughs> งบงบไม่มีเยอะขนาดนั้นที่จะมาอัปโหลดเป็นคลิปเป็นคลิปแบบบทตังเยอะขนาดนั้นนะคะ ก็เลยแบบถ้ามี Wi-Fi ก็จะมาอัปโหลดคลิปให้พี่ๆได้ดูเนาะ ถ้าไม่มีก็เออวันเว้นวันหรือต้องเข้าในเมือง เพราะว่าน้องเหมยไปนอนนอกเมืองนะคะ จะไปเป็นปะออกแม่ออกบวชบวชลูกแก้วนะคะ ก็ได้ซื้อของฝากไปไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันเดินทางแล้ว ชุดก็เสร็จพอดีเรียบร้อยแล้วนะคะ รอดูน้องเหมยใส่แล้วกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง อันนี้ชุดไต้คืน เออซื้อจากเพื่อน เพื่อนซื้อจากตองกีนะคะ ซื้อจากตองกี ก็ได้ซื้อตั้งแต่ไปเมืองยองกับเจ๊หอม รอบที่ไปลุยไปกลับ เออไปนอนคืนหนึ่งกับเจ๊หอมนะคะ นี่นะคะ ก็ได้เย็บแบบธรรมดาเหมือนแบบไตชุดไตล่ะค่ะ ก็เสร็จแล้ว ก็มะรืนได้ใส่ พรุ่งนี้ไปมะรืนนี้ก็ได้ใส่แล้วนะคะ ก็จะมาบอกพี่ๆกันว่า ช่วงนี้ก็ไม่มีคลิปนะคะ ไม่มีคลิปเลย อยู่แต่บ้านนะคะ ไม่ไปไหนเลยนะคะเฮ้ยหมาน้อยออกอ่ะสายหมาตัวน้อยออก ก็เลยแบบ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะคะ ไม่รู้จะลงคลิปอะไรเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเลย เย็บผ้าแล้วก็นั่ง ฟังแต่ฟังดูแต่ YouTube ฟังแต่เรื่องหลอนๆ <laughs> แล้วก็เลยอัดคลิปวันนี้พรุ่งนี้จะเดินทางนะคะ ถ้าไม่มีเน็ต Wi-Fi น้องเหมยก็จะไม่ได้ลงคลิปให้พี่ๆได้เห็นนะคะ บางวันเนาะที่ไปเมืองยองนะคะ บางวันก็จะเข้าไปในเมือง อยู่ แต่ว่า เอ่อ ไม่รู้ว่า จะลงคลิปได้หรือเปล่านะคะ ก็รอรุ้นเอานะคะ แล้วก็ เอ่อแบบ ต้องโหลดแอป ซะก่อน ก่อนที่จะไปนะคะ ก็ไม่ว่างเลยตอนนี้ก็ เนี่ยเย็นมากแล้วเพิ่งอัด สี่ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ก็เลยลงคลิปจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่งอัด คลิป เสร็จแล้วจะเอาลงให้ทันที เพราะว่ามัวแต่เย็บชุดแล้วก็ส่องไปส่องมาว่ามันโอเคยังไงหรือเปล่า ทั้งวันก็นั่งอยู่ตรงนี้ทำไปทีละน้อยทีละช้าๆช้าๆนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรทำอยู่แล้วก็เลยทำช้าๆนะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ มาบอกล่วงหน้ากันนะคะ ว่าเจอกันในเมืองยองไปดูงานบวชในเมืองยองเลยนะคะ ว่า มันแตกต่าง ที่ไทย ยังไงนะคะ หรือว่ามันจะคล้าย งานบวชในล้านนา ที่เชียงใหม่เชียงรายหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามีแต่ไทยลื้อนะคะ ที่แถวนี้ก็เป็นเป็นแต่ไทยลื้อเนาะ ก็เลยแบบน่าจะคล้ายๆกันนิดนึงนะคะ ก็ ก็ ฝาก ติดตามรอดูน้องเหมยตอนกลับท่าขี้เหล็กแล้วกันนะคะ ไม่รู้จะไปนอนกี่วันกี่คืนนะคะ รอบนี้ก็คงแบบไม่ไม่ เอ่อ ต้องเอ่อต้องมีน่าจะมีเวลาเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วก็พาแม่แม่เที่ยวเพื่อนแม่ไง ถ้ามีแต่แม่ คราวนี้แม่ก็ไปด้วย ถ้ามีแต่แม่แล้วก็ไปเที่ยวได้ แต่ว่าอันเนี้ยคือเพื่อนแม่เขาไปด้วยเงี้ย ก็เลยเกรงใจก็เลยพาเพื่อนแม่เที่ยวก่อนนะคะ ก็เลยอ่าน้องเหมยก็ไม่ได้อยู่กับเพื่อนๆเลยนะคะ ก็รอบนี้ก็น่าจะได้อยู่อะไรประมาณนี้นะคะ อ่าเจอกันในเมืองยองนะคะ วันนี้คลิปสั้นๆนะคะ อย่าลืมติดตามน้องเหมยด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้ลงคลิปก็ เดี๋ยวมาลง วันเว้นวันหรือว่า ไม่แน่นะคะ ว่าจะได้ลงหรือเปล่านะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
Hey, I do it for love. I do it for love. I put on for my city, you know I always.